สบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็สิพาทุกคนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าสเปคเครื่องคร่าวๆของ Honor เก้าสิบ Lite ห้าจี เนาะ ซึ่งว่าเปิดโตออกมาได้ได้รับความสนใจจากลูกค้าหลายๆกลุ่มเลยในตอนนี้ และก่อนที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเนาะกับรุ่นนี้ก่อนอื่นหมดก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเด้อ และสเปคเครื่องคร่าวๆหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานของมันนั้นจะมีหยังแหน่เราจะพาทุกคนไปฟังนำกันเลยสำหรับ Honor เก้าสิบ Lite ห้าจี ตัวนี้เนาะหลังจากที่ได้เปิดตัวออกมาแล้วก็ถือว่าได้รับผลตอบรับหรือว่าได้รับความสนใจค่อนข้างดีเลย เพราะว่าด้วยสเปคเครื่องหรือว่าราคาที่เปิดตัวออกมาของ Honor เก้าสิบ Lite ห้าจี ตัวนี้เนาะก็ถือว่าอยู่ในเรทราคาที่สมมาพาควรเนาะและอยู่ในสเปคเครื่องหรือว่าฟังก์ชันอิหยังต่างๆที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเนาะจึงเฮ็ดให้ลูกค้าหลายๆท่านเนาะหันกลับมาสนใจรุ่นนี้หลายขึ้นกว่าเก่าสำหรับขนาดหน้าจอของ Honor เก้าสิบ Lite ห้าจี ตัวนี้เนาะจะมีขนาดจออยู่ หกจุดเจ็ด นิ้ว และจอจะเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ถือว่าขนาดหน้าจอเนาะให้มาค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเนาะสำหรับใครที่มักใช้หน้าจอใหญ่ และสำหรับกล้องหลังเนาะแม่นจะให้มาอยู่ สาม เลนส์ด้วยกันนั่นก็คือเลนส์หลักความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านพิกเซลเนาะมีเลนส์ ultra wide มาให้พร้อมอีก ห้า ล้านพิกเซล เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลเด้อสำหรับรุ่นนี้ และกล้องหน้าเนาะจะให้ความละเอียดมาสูงถึง สิบหก ล้านพิกเซลกันเลยเนาะและสำหรับงานวิดีโอกล้องหลังของรุ่นนี้เนาะจะสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเด้อและกล้องหน้าเนาะจะสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง Full เอช ดี สามสิบ เฟรม บอกได้เลยว่าสำหรับใครที่เน้นเรื่องงานวิดีโอเนาะบ่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ ซี พี ยู รุ่นนี้เนาะจะใส่เป็น ซี พี ยู MediaTek Dimensity หกศูนย์สองศูนย์ Ultra Core เนาะและครอบทับด้วย Magic ยู ไอ Android เวอร์ชันสิบสาม เด้อสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้เนาะหลายๆคลิปเราก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะว่า รุ่นใดเนาะที่ใส่เป็น ซี พี ยู MediaTek เนาะจะเน้นเรื่องการประหยัดพลังงานเป็นหลักเด้ออาจจะใส่ไปเล่นเกมได้ในระดับกลางๆเท่านั้น อาจจะบ่เท่ากับอ่า Snapdragon ขึ้นไปเนาะเพราะว่าตัวนี้จะอยู่ในขั้นที่แบบเออเน้นเรื่องการใช้งานเป็นหลักๆหลายกว่า อาจจะเล่นเกมได้อยู่ในระดับกลางๆเนาะแต่ว่าก็สามารถเล่นได้ปกติสำหรับไผเนาะที่กำลังคาดหวังว่าจะเอารุ่นนี้เนาะไปเล่นเกม ในตอนนี้อาจจะบ่เหมาะสมปานใดเนาะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าว่าเล่นเกมเนาะ อาจจะปรับอยู่ในระดับกลางๆ บ่ว่าจะเป็นอ่า Mobile Legends พับ จี อ่า Free Fire หรือว่า อาร์ โอ วี หรือเกมอื่นๆเนาะ ถ้าปรับอยู่ในระดับกลางๆนี่ บอกได้เลยว่าเล่นเกมแบบลื่นๆเลย สำหรับทางด้านความจำของ Honor เก้าสิบ Lite ห้าจี ตัวนี้เนาะ จะให้ความจำมาสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก และอ่าแรมเนาะจะให้มาอยู่ แปด กิกเด้อ แล้วก็บวกกับแรมเทอร์โบของตัวเครื่องอีก แปด กิก เป็นแรม สิบหก เนาะสำหรับรุ่นนี้ สำหรับแบตเตอรี่ของตัวเครื่องเนาะจะให้มาเพียงแต่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นเด้อ และให้ฟาสต์ชาร์จมาเพียงแต่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ สำหรับอัตรา refresh rate ของหน้าจอเนาะจะให้มาอยู่ เก้าสิบ เฮิรตซ์กันเลย สำหรับถาดซิมของตัวเครื่องเนาะแม่นจะใส่เป็นนาโนซิมเนาะ และสามารถรองรับได้สองซิมกันเลยสำหรับรุ่นนี้ นอกนั้นเนาะตัวเครื่องยังรองรับอ่า Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์กับ ห้า กิกะเฮิรตซ์เด้อ และ Honor เก้าสิบ Lite ห้าจี ตัวนี้เนาะจะมีอยู่ สอง สีด้วยกัน นั่นก็คือสี Green เนาะ และก็สี Black เด้อ และทั้งหมดนี้เนาะก็เป็นเพียงแต่สเปคเครื่องหรือว่าฟังก์ชันอิหยังต่างๆคร่าวๆของทาง Honor เก้าสิบ Lite ห้าจี สำหรับใครเนาะที่อยากสัมผัสตัวจริงของ Honor เก้าสิบ Lite ห้าจี ตัวนี้เนาะก็สามารถเข้าไปเบิ่งที่ร้านค้าใกล้บ้านได้เด้อ มีขายทั่วประเทศเลย ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อ และอยากให้รีวิวรุ่นใดอีกก็สามารถทักคอมเมนต์บอกกันได้เด้อทุกคน